สวัสดีครับวันนี้เราก็ จะมา สอนเทคนิค ในการไดคัทภาพนะครับ ด้วยโปรแกรม Photoshop การไดคัทภาพที่จะสอนต่อไปนี้นะครับ จะใช้ได้ทั้ง Photoshop เวอร์ชันเป็น CC ทุกเวอร์ชันเลยนะครับแล้วก็ CS6 ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเพราะเครื่องมือที่เราจะใช้ก็คือ เป็นเครื่องมือ Pen Tool นะครับ ผมเปิดหน้าขึ้นมานะครับเป็น หน้านางแบบที่มี รายละเอียดของเส้นผม หลังจากที่นำภาพเข้ามาแล้วเราก็กดที่เครื่องมือ Pen Tool แล้วก็จะทำการสร้าง selection รอบตัวแบบนะครับ อันดับแรกก็กดคีย์ลัดที่ตัว Z เพื่อกดซูมภาพขึ้นมานะครับ ซูมภาพขึ้นมา ใหญ่ๆเลยนะครับเพื่อ ในการสร้าง selection มันจะได้ มีความละเอียดมากขึ้น กด Space Bar ค้างแล้วก็คลิกลากนะครับ ลากเพื่อมาเริ่มจุดแรก เครื่องมือ Pen Tool นะครับ พอเราสร้างจุดแรกจุดที่2เราสามารถจะ คลิกค้างนะครับคลิกซ้ายค้างแล้วก็ดึง แขนออกไปนะครับเพื่อปรับ แนวเส้น ให้โค้งได้ตาม subject ที่เราจะเลือกนะครับ กด alternate ค้างนะครับแล้วก็ คลิก1ทีเพื่อเป็นการลบแขน ที่จะต่อเส้นต่อไปนะครับเส้นต่อจุดต่อไปถ้ากด Ctrl แล้วก็ลากจุดก็สามารถจะเลื่อนจุดได้นะครับ เราจะเลือกเข้ามากินเนื้อที่ของ ขอบเข้ามาหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อในการสร้าง selection และ die cut เนี่ยก็จะเนียนขึ้นนะครับ แล้วกดลากกด alternate ค้างแล้วก็คลิกหนึ่งครั้ง ลากนิดหน่อยนะครับ กดค้าง ดึง ขอบเข้ามานิดหนึ่งนะครับ กด Space Bar ค้างเป็นรูปมือแล้วก็จับ Subject ลากมานะครับ ค้างไว้แล้วก็ดึงแกน คลิก จุดใหม่ดึงแกนค้างไว้กด Alternate เพื่อลบจุดพอมาถึงช่วงของเส้นผมที่มัน ยึกยือ เราก็ เลือกคร่าวๆนะครับ ไม่ต้องละเอียดมาก Space Bar ค้าง เลื่อนลงมา ก็กดเลือกคร่าวๆไปเลยนะครับ เพื่อรอบ ตัวเส้นผม ตรงนี้ผมก็จะเร่งความเร็วขึ้นนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา พอมาถึงช่วงหัวไหล่ตรงนี้นะครับก็เราจะเลือกละเอียดอีกครั้งหนึ่ง กดจุดนะครับ จุดแรกจุดที่2ดึงแขน กด Alt ค้าง ดึงแขนนะครับ กดค้าง ดึงแขน จุดนี้นะครับหนึ่งด้านนอกเราแก้ไขด้วยการ กดที่เส้นนะครับก็จะมี จุดของ ให้เราแก้ไขขึ้นมานะครับจุดของพาร์ท โดยกด Ctrl ค้างแล้วก็เลื่อน ลงมานะครับจับแขน เลื่อนได้เหมือนกันนะครับ พอมาเริ่มจุดใหม่ก็ต้องกด Alternate ค้างเพื่อลบแขน กด Space Bar เลื่อนแบบขึ้นไปนะครับAlt ค้าง กดคลิกลงไป Alt ค้างคลิกลงไป แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ พอเรา ปะจุดหมดแล้วจนถึงขอบด้านนอก ทีนี้เราก็ จุดเลยคร่าวๆเลยครับจุดออกมานอกกรอบของภาพ จุดออกมานอกกรอบ ถึงจุดสุดท้ายที่เราเริ่มต้นครับถึงจุดเริ่มต้นก็ จะมีวง กลมๆนะครับที่ใต้ของ Pen Tool ขึ้นมาให้เรารู้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นและจุดสุดท้ายของการ ทำเส้นพาธนะครับสร้าง selection แล้วก็กดไปเลย ทีนี้ก็ คลิกขวานะครับ ขวา สร้าง selection กดไป selection แล้วก็จะเกิดเส้นที่เราเลือกแบบไว้นะครับ กด Alt ค้างแล้วก็ลูดสกอร์ลงมานะครับดูภาพ ทีนี้ เรา จะเข้าไปทำ ตรงส่วนเส้นผมซึ่งมัน ยังเลือกอยู่ด้านนอกแล้วก็ไม่ละเอียดนะครับ ถ้าเราตัดออกมามันก็จะดูตลกนะเนาะ เราก็มากด select แล้วก็ select and mask นะครับ select select and mask เห็นไหมครับ สีแดงคือส่วนที่ layer แผ่นใสจะเป็น ตัวบังแบบ ที่เราไดคัทไว้นะครับ ส่วนของเส้นผมเนี่ยมันก็ยัง ถูกเลือกแล้วก็มีสีขาวเข้ามาด้วยนะครับ มี background กินเข้ามาด้วย เราจะลบยังไงสีขาวนะครับ ก็ ในหน้าของ Select and Mask เนี่ย มันก็จะมีเครื่องมือ อยู่ฝั่ง ซ้ายมือของเรานะครับ เส้น เครื่องมือซ้ายมือเนี่ยจะมี Quick Selection Tool แล้วก็มี Refine Edge เราจะใช้ Refine Edge นะครับ คลิกที่ Refine Edge แล้วก็ ปรับขนาดนะครับ โดยการกดวงเล็บเปิดปิดหรือตัวลอ ลิงนะครับ กับบใบไม้นะ กดเนี่ยกดปรับ selection ให้พอดีกับส่วนเส้นผมที่เราจะเลือก โดย คลิกลงไปที่ ขอบของเส้นผมนี่ครับให้มันโดนสีขาวนะ แล้วก็ปรับขนาดให้ประมาณ ครึ่งหนึ่งอยู่ใน background ครึ่งหนึ่งอยู่ในเส้นผม แล้วก็เราก็เริ่มระบายเลยนะครับ ระบาย คลิกค้างไว้นะครับ แล้วก็กดระบายไปนะครับ คลิก เราก็กด Output นะฮะ พอเราระบายเสร็จแล้วก็กด Output New Layer with Layer Mask ก็กดโอเค ออกมาดูผลงานนะครับ นี่คือส่วนที่ เราได้ไดคาดแล้ว ง่ายไหมครับ เส้นผมเนียนกริบ จะเลือกภาพ background เข้ามานะครับ ที่เตรียมไว้ก็จับลากเข้ามาเลยนะครับ เพื่อ มาซ้อนดูว่าสิ่งที่เราตัดออกไปเนี่ยไดคัทเส้นผมเป็นยังไงบ้าง โดย การนำ layer นำภาพเข้ามาใหม่ให้อยู่ ข้างล่าง layer ที่เราไดคัทเมื่อกี้นะครับ ก็ตัด transform ภาพ ยังไงครับ ไม่ยากเลย เนียนกริบเส้นผม ที่เราไดคัทนะครับ ออกจาก background ไม่ยากลองทำกันดูนะครับ การไดคัทภาพ ที่มีรายละเอียดของเส้นผมเยอะๆก็ การใช้ Pen tool แล้วก็การใช้ Selection and Mask พร้อมกับ Refine Edge Brush นะครับ ก็เสร็จสิ้นลงแล้ว ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ของทุกท่านที่เข้ามาชมครับ ให้รับทราบนะครับ ตอนนี้ Photoshop Thailand ของเรานะครับ มี Channel YouTube ซึ่ง เพิ่งทำขึ้นตอนนี้เองเพราะว่าว่าง อยู่บ้านนะครับ หลังจากต้องเก็บตัวอยู่ในบ้านโควิด ก็เลยมีเวลามานั่งทำคลิปให้กับ สมาชิกทุกท่านนะครับสำหรับ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็กด ไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้นะครับ ผมจะทำคลิปออกมาให้ท่านทุกๆวัน ที่ว่าง แล้วใครอยากจะได้คลิป สอนเรื่องอะไรใน Photoshop นะครับ ก็บอกกันมา ใต้เม้นต์นี้ ใต้คลิปนี้สำหรับภาพ ที่ท่านจะไดคัท ผมจะลงไว้ให้ ใต้คลิปนี้นะครับ ก็สามารถโหลดลงไปแล้วก็ เอาไปใช้ได้ ลองฝึกกันดูแล้วก็เป็นยังไง ก็เอาผลงานมาให้กันดูบ้าง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ